เต็มขอนเลยขี่รถมามาเบิ่งอีสวงมาเก็บเอา เห็ดกระด้าง
โอ้
<laughs> ดอกท่อกระด้งเนาะอีสวงเนาะ
สมชื่อว่าเห็ดกระด้างนี้นะครับเนาะ
วรรณภามาเบิ่งขอนเก่าจ้าพี่น้อง ได้บ่เนี่ย
โอ้ย
เอาไปต้มอืม
มาบ่ทันเอาไปแซ่
<laughs> ออกเป็นสันงามค่ะพี่น้อง เสียที่แกไปแล้ว ไปต้มฝักมุนมุน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องกับวรรณภาพาลุยค่ะ หากบบ่พอเนาะก็เลยเข้ามาเบิ่งเห็ดขอน เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันค่ะ ว่าขอนที่วรรณภาเคยเก็บปีกายนี่สิออกบ่ค่ะไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้อง
ครับผม
มาค่ะพี่น้องเออค่ะ กับขอนเห็ดขอนนี่จ้าพี่น้องเต็มขอนเลยขี่รถมามาเบิ่งอีสวงมาเก็บเอา เห็ดกระด้าง
โอ้
<laughs> ดอกท่อกระด้งเนาะอีสวงเนาะ
สมชื่อว่าเห็ดกระด้างนี้นะครับเนาะ
วรรณภามาเบิ่งขอนเก่าจ้าพี่น้อง ได้บ่เนี่ย
โอ้ย
เอาไปต้มอืมแม่นบ่อ่อนก็ได้อยู่ทางผลหลายบ่
มาบ่ทันเอาไปแช่น้ำครับได้แซ่บ แม่นครับ มันก็กินหลายอยู่เด้สาวนะคะ
อุ้ย ระวังแก้วเด้อ อืม เต็มอะยะเลยค่ะพี่น้อง อืม
โอ้ยเอาไปแช่น้ำซุป แซ่บคือเก่าเลยนี่
ต้ม
อืมเนาะเสียดายเสียดายตอนนี้
แม่นแต่เก่าก็หาไปตากจังซี่หลายเอาเก็บเอาอีสวง กินได้โดนตัวเห็ดอันนี้ โอ้เสียดายเด้บ่ได้มาผ่อนอ่อนเนาะบ่สวง
แม่น
งามคัก <laughs> ออกเป็นสันงามคักพี่น้อง เสียที่แกไปแล้ว ไว้ต้มฝักมุนมุน ขี่เขาบ่แม่นอีหลีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอากอหญ้าปกไว้คือเก่ามันบ่มีไผเห็นน่ะบ่ค่อย มันแห้งไผวานสิเฮ็ดออกเนาะ ต้องใส่ออกตอนฝนตกอาทิตย์ก่อนนี่ เอาใส่ขอดเสื้อไอ้สวง
โอ้ เห็นอุ้มมือแล้วเด้อครับ
ขอดเสื้อเจ้าของนั่นแหละ
นี่แหละครับบาดนี้
บ่ได้เตรียมการมาใส่เนาะ อืม พี่กายก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ คิดว่ามันสิออกอีกเนาะ แก่แต่ก็กินได้นะคะ
ได้ครับเพิ่นก็แช่น้ำกันจังซี่ละ เฮ็ดแห้งเพิ่นก็เอาใส่คือกัน โอ้โหหยาบอยู่เด้ ดึง อ๋อ
ดึงจนสิล่ม
ครับ
ยำเฮ็ดจังไดสิบ่ได้ปั่นซุปเอาซะบ่
พอแล้วครับแช่น้ำก็อ่อนได้ครับนี่
เนาะแช่น้ำก็อ่อน
ครับ
เคยกินแล้วเนาะ
ใส่ใส่น้ำหอนจักน้อยน้ำเฮาสิกิน
แล้วแต่จังหวะ
สุก
พ่ออ่อนก็กินอ่อนพ่อแก่ก็กินแก่เนาะค่ะพี่น้อง
ครับ โอ้ยเพิ่นมักเถอะเด้อนี่เฮ็ดอันนี้แม้แต่แก่เพิ่นก็ยังเอาบ่เด่น
เอาเอาละไว้เป็นเสื้อเขาเนี่ย
อ้าวตัวนี้ ได้
โอ้โห สุดยอด มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องวรรณภามาบ่ทันหืมเสียดายคักน้อยสวงเนาะ
ครับผม นะ
<laughs> เฮ็ดกระด้างดอกทอกระด้งเด้อค่ะพี่น้อง ผลงานจ้าเฮ็ดกระด้าง กระด้างอีหลีเด้อค่ะพี่น้องแต่กินได้อยู่ค่ะ เพิ่นก็แห้งแล้วมาบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องยังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้วรรณภากับบ่าวสวงลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ